การต่อสู้คดีเมื่อถูกกล่าวหา เราจะบอกว่าให้การปฏิเสธขอให้การชั้นศาลเลยไม่ได้นะครับ หลายคนบอกว่าทำได้ทนายแนะนำไม่ได้นะครับ ถ้าทนายแนะนำอย่างนั้นจะผิด ถ้าหากเราไม่ได้ทำความผิด เราต้องบอกตำรวจเลย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชน และก็ FC แฟนคลับนะครับ ในกรณีที่เราถูกกล่าวหาว่า เราไม่ได้กระทำความผิด เราต้องทำอย่างไร ครับก่อนอื่นก็ออกกำลังกายก่อนครับ วันหนึ่งตื่นเช้ามา <laughs> ต้องออกกำลังกายนะครับ วันนี้ก็ได้เหงื่อแล้วนะครับ30 นาที หลายคนว่าเมื่อเราไม่ทำความผิด เราถูกกล่าวหาว่าทำความผิดนั้น เราต้องสู้คดีครับ บางคนว่าไม่มีเงินต้องสู้คดี บางคนบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง ต้องพิจารณาให้ละเอียดนะครับ ว่าก่อนที่เราจะถูกกล่าวหานั้นมันมีความเป็นมาอย่างไง เราต้องดูจุดเริ่มต้นของการกล่าวหา อยู่ดีมากล่าวหาว่าผมไปขโมย สินค้าเขาไปฉ้อโกงเขาหรือถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งเนี่ย เราต้องดูจุดเริ่มต้น ของเรื่องที่มีความเป็นมาว่าเราถูกกล่าวหา ถ้าเราไม่ดูเราก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้ ดังนั้นการที่เราไม่ได้ทำความผิดอยู่ดีๆ มีคนมา ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนว่าเราเนี่ยไปฉ้อโกงเขา นะครับ ก็ต้องดูว่าเรามีนิติสัมพันธ์กับคนที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนไหม วันนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้รับโทรศัพท์จาก พี่น้องประชาชนที่มาปรึกษา หนึ่งถ้าเราไม่ทำความผิด เราจะบอกทนายไปบอกตำรวจ เราต้องมีหลักฐาน การต่อสู้คดีนี่เขากล่าวหาว่าเราเนี่ยไปร่วมกระทำความผิด เป็นการชุมนุมกันตั้งแต่5 คนขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ไปทำร้ายคนที่มาร่วมงานประเพณี การสำคัญว่าเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ไหม เราต้องพิจารณาดูว่าเราได้ไปร่วมกลุ่มกับคนที่5 คนขึ้นไป เขากล่าวหาว่ามีบุคคล5 คนขึ้นไป ร่วมกันชุลมุนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เห็นไหมฮะ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้ไปร่วมงานเปล่าวันนั้น ถ้าร่วมแล้ว หรือเราไม่ได้ร่วม ร่วมงานหมายว่าไป สังสรรค์ไปเยี่ยมไปเที่ยวตามประเพณี หรือเรามีนิติสัมพันธ์ กับผู้ก่อเหตุ หรือผู้รับความเสียหายหรือบุคคลที่ถึงแก่ความตายไหม เราต้องไล่เรียงนะครับ จะบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ฆ่าในการร่วมกันเนี่ยนะครับ มันกฎหมายบอกว่าเป็นตัวการร่วมเป็นผู้สนับสนุน นะครับ คำว่าตัวการร่วมเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยวางแผนจะทำร้ายร่างกายคนนี้ แต่ว่าเปิดว่าใช้ ไม้หน้าสามตีเขาตีที่จุดสำคัญ ตรงบริเวณคอนะครับ แล้วก็ถูกเส้นประสาท แล้วก็สมองได้รับกระทบกระเทือนถึงแก่ความตาย เราเป็นคนจัดหาไม้ไหม เราเป็นคนร่วม กับกลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้น เปิดทางให้เขาตีไหม มันหลายอย่างนะฮะ ดังนั้นการที่เราบอกว่าเราไม่ทำความผิดนั้น เราต้องพิจารณาก่อนว่าเราได้เกี่ยวข้องกับบุคคล 1ผู้ก่อเหตุไหม 2ผู้ถูกกระทำไหม ถ้าหากเราบอกว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไปเลยโอเคนั่นคือการต่อสู้คดีว่ามี2ทาง ทางแรกคือเราอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่เราไม่ทำความผิด อย่างที่2คือเราอ้างฐานที่อยู่เลย บอกว่าวันเกิดเหตุนั้น ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลย นะผมอยู่ที่บ้านนอนกอดภรรยาอยู่ คุณก็ต้องหาหลักฐานมาหักล้าง การต่อสู้คดีเมื่อถูกกล่าวหาเราจะบอกว่าให้การปฏิเสธขอให้การชั้นศาลเลยไม่ได้นะครับ หลายคนบอกว่าทำได้ทนายแนะนำ ไม่ได้นะครับ ถ้าทนายแนะนำอย่างนั้นจะผิด ถ้าหากเราไม่ได้ทำความผิดเราต้องบอกตำรวจเลยว่าผมไม่ทำความผิดครับ วันเกิดเหตุที่มีการใช้ไม้หน้าสามตีวัยรุ่นตายในที่เกิดเหตุผม ประการแรกนะฮะที่บอกว่าเราอยู่ที่เกิดเหตุแต่เราไม่ได้ร่วมกันทำความผิดประการที่สองเราอ้างฐานที่อยู่ ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไป งานวันเกิดเหตุเลย คืออ้างฐานที่อยู่นี่หลักการต่อสู้ ถ้าหากคุณอ้างฐานที่อยู่ว่าคุณไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ คุณต้องให้การปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำความผิด และผมไม่ได้ร่วมกับบุคคลที่ไปก่อเหตุในวันเกิดเหตุเนี่ยผมอยู่ที่อื่น นั่นแหละครับ การปฏิเสธของเรามีเหตุและผลเราต้องนำหลักการเหตุผลต่างๆที่เราอ้างว่าเราไม่ทำความผิดมาหักล้าง เจ้าพนักงานสอบสวน ผมบอกเลยว่าพนักงานสอบสวนนี่งานเยอะ หลายคนว่าให้การปฏิเสธเอาขอให้การชั้นศาลนะนั่นคือความมักง่ายของตำรวจ เพราะอะไรครับเขาเกียจสอบ ถ้าเราอ้างว่าเราไม่ทำความผิดเรามีพยานบุคคลมีภรรยามีพ่อมีแม่นะมีกล้องวงจรปิด เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต้องไปรวบรวม พยานหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆที่เราอ้าง นะฮะ ถ้าหากว่าเขามีงานเยอะเขาบอกว่าขอให้การชั้นศาลปฏิเสธแล้วคุณไปจ้างทนาย ทนายบางคนบอกว่าผมไม่ได้ว่ากล่าวทนายนะครับทนายมีหลายหมื่นคนเป็นสิทธิ์ของคุณในการต่อสู้คดีเพื่อตัวความ ถ้าหากคุณเจอทนายที่ดี และก็เข้าใจหลักในการต่อสู้คดีอาญาทนายจะแนะนำว่าให้การ ให้รายละเอียด ต่อการสอบสวนเลยว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างไง ถ้าเราให้การละเอียดถูกต้อง นะฮะมีพยานบุคคลมีภรรยามีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมายืนยันว่าในวันเกิดเหตุคุณไม่ได้มาจุดเกิดเหตุเลย แต่คนที่ไปกล่าวหาหรือพยานฝ่ายกล่าวหาเนี่ยอาจจะจำผิด นะฮะหรือยังไงไม่ทราบแต่เรามีพยานยืนยันได้ แม้กระทั่งสัญญาณการใช้โทรศัพท์ ของเราเราเล่น Facebook เราส่งข้อความเรานะ ลงข้อความทางผ่าน Facebook มันตรวจสอบได้หมดเรามาอ้างตำรวจ ตำรวจก็ต้องชั่งน้ำหนัก อ๋อ การที่กล่าวหานายกอไก่เนี่ย ร่วมกันไปทำร้ายร่างกายคนอื่นถึงแก่ความตายเนี่ย นะเขามีพยานหลักฐานหักล้างเขาก็สั่งไม่ฟ้องได้ ดังนั้นตำรวจจะเป็นคนรวบรวมเบื้องต้น นะครับ ทั้งฝ่ายกล่าวหาการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเขาจะรวบรวมฝ่ายกล่าวหาก่อน ฝ่ายกล่าวหามีพยานหลักฐานอะไร ที่ไปกล่าวหานายกอไก่เนี่ยร่วมกับพวกอีก5คนเนี่ยขึ้นไปเนี่ยใช้ไม้หน้าสามตี นายขอไข่ถึงแก่ความตายเขาต้องรวบรวม นะฮะหนึ่งวัตถุพยานที่ใช้ทำร้ายร่างกายมีไม้มีพยานประจักษ์พยาน พยานบุคคลเนี่ยชี้ชัดว่าเห็น คุณเห็นอย่างไรแสงไฟแสงสว่างอะไรมันมีหมดนะฮะ เขาต้องรวบรวมพวกนี้มาให้มีหลักฐานมั่นเหมาะเพียงพอการรับฟัง ว่าคุณเห็นนายกอไก่ขอไข่คอควาย5คน1 ถึง 5เนี่ยอย่างไรใครเห็นเมื่อคนตายตายไปทันทีแล้วตายในที่เกิดเหตุ เขาก็ไม่รู้ว่า มาเบิกความได้มายืนยันต่อตำรวจได้ดังนั้นก็เขาอาศัยครับ พยานบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุ นะพยานก็มีประจักษ์พยาน ประจักษ์พยานหมายคือว่าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่จุดเริ่มต้น นะพยานบอกเล่าอันนี้ไม่ใช่ประจักษ์พยานแต่ฟังเขามานะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าวันคืนเกิดเหตุเนี่ยเห็นกลุ่มพวกวัยรุ่นบ้านนั่นบ้านนี้ไปเที่ยวงาน นี่คือพยานบอกเล่า สำคัญคือคนที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ เราต้องให้การ คือให้รายละเอียดให้ถ้อยคำ หักล้าง ถ้าเราทำผิดเราก็รับสารภาพ บอกว่าทำไปเพราะอะไร นะถ้าหากไม่ทำความผิดนั้นต้องต่อสู้คดีถึงที่สุด ถ้าหากพนักงานสอบสวนไม่สอบสวนคุณคุณก็ร้อง กรมคุ้มครองสิทธิ์ ร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่างๆที่เปิดโอกาสให้คุณร้องร้องทำไมครับการร้องเรียนขอความเป็นธรรมนั้นคือเนื่องจากคุณไม่รับความเป็นธรรม ในการสอบสวน นะตำรวจไม่สอบสวนให้ผมผมอ้างพยานบุคคลกอไก่ขอไข่คอควายเป็น10เลยไม่สอบ เขาไม่สอบคุณก็ร้อง อาจจะร้อง ผู้กำกับการสถานีก็ได้ร้องผู้การก็ได้ ถ้าเกรงว่า จะไม่รับความเป็นธรรมอีกก็ร้องกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรม ร้องไปที่สภาทนายความร้องทุกที่ เพื่อให้ตัวเองนั้นรอด หลักการคือการออกมาปกป้องสิทธิตัวเองนั้นถ้าหากเราไม่ทำความผิดเราต้องบอกว่าฉันไม่ได้กระทำทันทีเลย เราอย่าไปใช้บอกว่าขอให้การในชั้นศาล อย่างนี้ลักษณะว่าทำไมเราต้องไปให้การชั้นศาลน่ะ เมื่อคุณไม่ทำความผิดคุณก็ต่อสู้ในชั้นสอบสวนเลย นะครับ คุณมีพยานบุคคล พยานหลักฐานต่างๆเอามาอ้างต่อสอบสวนคุณก็รอดเห็นไหมฮะเขาก็สั่งไม่ฟ้องคุณได้ แต่ถ้าคุณบอกขอให้การชั้นศาลคุณถูกฟ้องทันทีเพราะอะไรครับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไอ้ฝ่ายกล่าวหาเนี่ยเขาไปกล่าวหาคุณนี่เขามีพยานบุคคล มีพยานหลักฐานเอกสารต่างๆว่าคุณนี่ร่วมกระทำความผิดกับพวก5คน แต่คุณไม่มีอะไรมาหักล้างเขาเลยมีเพียงคำให้การลอยๆว่าขอให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา จะไปขอให้การในชั้นศาลงั้นหมายความว่าคุณต้องถูกฟ้องคดีต่อศาล ตำรวจเขามีหน้าที่ชั่งน้ำหนักฝ่ายผู้กล่าวหากับฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา ถ้าหากว่าหลักฐานฝ่ายผู้กล่าวหามีน้ำหนักเพียงพอแก่การรับฟังถึงแม้คุณจะหาพยานหลักฐานมา คุณอาจถูกฟ้อง นะถ้าหากเป็นอัยการคุณเห็นว่าการสอบสวนของตำรวจเนี่ยยังไม่รัดกุมพอในประเด็นที่คุณขอให้สอบ ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาตกเป็นจำเลยตกเป็นผู้ต้องหาคุณก็ร้องอัยการได้ ให้ขอให้สอบสวนเพิ่มเติม หลักกฎหมายไทยนี่แปลกครับ อัยการไม่มีอำนาจสอบสวนนะครับ ไม่มีอำนาจสอบสวนมีแต่อำนาจสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม ถ้าหากทั้งฝ่ายกล่าวหาและฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา เห็นว่าแล้วควรเป็นธรรม นะจะให้กรรมการสอบสวนเพิ่มเติมในชั้นอัยการเนี่ย สั่งให้การสอบสวนเพิ่มเติมไม่ได้ อัยการจะมาสอบเพิ่มเติมเองไม่ได้ ตัวบทกฎหมายต้องให้อัยการสั่งไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนเนี่ยสอบสวนเพิ่มเติม นะฮะและคดีที่มีการสอบสวนเพิ่มเติมหรือการส่งฟ้องคดีต่อศาลมาแล้วเนี่ย อำนาจการสอบสวนของตำรวจ จบลงนะครับ เสร็จสิ้นแล้วหลังจากมีการส่งสำนวนไปยังอัยการอัยการฟ้องต่อศาล ปรากฏข้อเท็จจริงใหม่เนี่ยจะมาสอบเพิ่มเติมก็ไม่ได้ นะครับเว้นแต่ว่าเราไป นำพยานบุคคลหลักฐานต่างๆไปหักล้างในชั้นศาล ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับ เราตกเป็นจำเลยตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดถ้าเราไม่ทำความผิดเราต้องสู้คดีนะฮะ สู้ต้องสู้ตามหลักการแห่งกฎหมาย ไม่ใช่สู้แบบ ไปจ้างทนายผมไม่ได้ว่าวงการทนายไม่ดีนะฮะ แล้วก็บอกว่าขอให้การปฏิเสธขอให้การชั้นศาลอ้าว คุณไม่ผิดคุณก็บอกเขาสิ เห็นไหมฮะหลักการง่ายๆเขาบอกว่าบุญถาวรเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย คุณเนี่ยแอบขึ้นบ้านคนข้างบ้านนะและคุณเนี่ยไปนอนกับเมียชาวบ้าน อ้าวจะมาว่าผมได้ไงเมื่อคืนผมยังนอนกอดภรรยาผมอยู่เลยไม่มีคนเห็นคุณ ใครเห็นน่ะ มีหลักฐานอะไร มีคนมายืนยันผมก็มีพยานยืนยันผมก็ต้องพาภรรยาผมไป นะและผมก็มีกล้องวงจรปิดในบ้านผมทุกตัวเดินออกบ้านเข้าบ้าน นะสามารถบันทึกได้30 วัน ไปอ้างต่อตำรวจตำรวจก็อ้าวคุณมาแกล้งเท็จนะเนี่ย มาแกล้งจับทนายบุญถาวรมาแกล้งมากล่าวหาบุญถาวรว่าเป็นนอนกับ เมียชาวบ้านเห็นไหมฮะ เราให้การปฏิเสธ ถ้าหากเราไม่ทำความผิดเราหาหลักฐานมา การที่เราจะต่อสู้คดีนั้นเราต้องถามตัวเองเราก่อนว่าคุณถูกกล่าวหานั้นเป็นความผิด และคุณได้ทำความผิดจริงไหม ถ้าทำผิดจริงอ่ะ ก็รับสารภาพ การทำความผิดเนี่ยมีหลายมูลเหตุเกิดจากอะไรครับ ถูกข่มเหงถูกรังแก เพราะความโมโห โทสะกฎหมายเขียนไม่หมดครับ เพราะความจำเป็น นะนายกเนี่ยเล็งปืนอยู่ จะยิงพ่อตัวเอง นายกเนี่ยเข้ามาว่ามึงส่ง ทองมาให้กู ทองมึง20 บาทอยู่ในเซฟมึงไปเปิดเซฟส่งทองมาเลย นะครับ ไอ้เราเนี่ยว่า ถ้าไม่ส่งทองมาฆ่าพ่อมึง ด้วยความโจรมันอยู่ในภาวะที่ไม่มีเงินมันก็ลั่นกระสุนนัดแรกโป้ง นะฮะ ยิงขาพ่อของเราก่อนตัวเองก่อน พ่อก็จะไปเปิดเซฟถ้า ทองไม่มีอ่ะก็บอกว่าไม่มีไม่มีอ่ะ นะครับไอ้เราก็ เข้ามาเห็นเหตุการณ์อย่างนั้น เรามีปืน ถามว่าถ้าไม่ช่วยพ่อตัวเองแล้วใครจะช่วยอ่ะหมาตัวนี้จะช่วยอ่ะถามหน่อยเราก็ต้องช่วยอ่ะ มันจะยิงนัดที่สองเราก็ยิงโป้งไอ้คนร้ายเลย ถามว่าผิดไหม กระทำความผิดด้วยความจำเป็น ป้องกันเหตุ อันนี้เกิดขึ้นในภาวะ อัน ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เรามีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ เห็นไหมฮะ คือกฎหมายมันเขียนไม่หมดคือพูดเรื่องกฎหมายมันยาวแล้วก็มันมีทุกรูปแบบทุกมิติในการที่จะออกมาให้การรับรองคุ้มครองสิทธิพี่น้องประชาชน แต่หลักๆคือพี่น้องประชาชนไม่ทำความผิดเราต้องสู้คดี สู้ตามตัวบทกฎหมายตามหลักกฎหมาย การปรึกษาทนายอย่าเชื่อทนายเพียงคนเดียว มาปรึกษาบุญถาวรทนายดังพูดไลฟ์สดทุกวันอย่าเพิ่งเชื่อ ก็ต้องปรึกษาทนายอีก2คน3คน4คนหรือปรึกษาอัยการปรึกษาได้การปรึกษาหลายคนเนี่ยทำให้ตกผลึกทางความคิด วิเคราะห์สังเคราะห์ว่าทนายแต่ละคนนั้นมีเทคนิคในการสู้คดียังไง ถ้าเราเดินเข้าไปหาสำนักงานทนายความ นะโอ้ชื่อเสียงดังโด่งดังเลย เราเชื่อเลยเนี่ย เราเชื่อคนง่าย เราก็ต้องปรึกษาว่า ทนายคนดังกล่าวให้คำปรึกษาเนี่ยแนวทางการต่อสู้คดี การที่เราไปรับคำปรึกษาจากทนายความเนี่ยแน่นอนปรึกษาฟรีถ้าจะลงลึก ในข้อเท็จจริงต่างๆให้ได้ละเอียดเราก็บอกว่าเราขอจ่ายค่าจ้าง ขอจ่ายค่าคำปรึกษา ท่านครับผมมีเงินอยู่ 2,000 บาท 3,000 บาท ผมมาปรึกษาท่านประเด็นที่ลูกผมถูกกล่าวหาว่าร่วมกับบุคคลอื่นเนี่ย ตั้งแต่5คนขึ้นไปชุลมุนเป็นเหตุให้ผู้อื่นแก่ความตาย ผมจะสู้คดีให้ลูกเนี่ย ลูกผมยืนยันว่าไม่ได้กระทำความผิด วันเกิดเหตุเนี่ยไม่อยู่ที่เกิดเหตุ เราก็จ่ายค่าคำปรึกษาไปเลย ท่านคิดยังไงครับผมคนยากจนนะครับ ผมให้คุณปรึกษาฟรีฟรีก็คือฟรี นะครับ ถ้าหากว่าผมมีอยู่1,000ท่านอย่าว่าอย่างนั้นเลยครับให้คำปรึกษาผมหน่อย ฟังเสร็จ เราเชื่อทนายคนนี้เลยไหมอย่าเพิ่งเชื่อฮะ ทนายไม่ได้เก่งทุกคน ทนายไม่เชี่ยวชาญกฎหมายทุกคน แนวทางการต่อสู้ของคดีของนายคนนี้อาจจะ ไม่ 100% เราก็ฟังไว้เราก็ไปอีกสำนักงานหนึ่ง ก็ไปเหมือนกัน ก็ปรึกษาเหมือนกัน บอกว่าท่านให้ความปรึกษาฟรีไหม ถามก่อน จริงๆเราก็ ให้ค่าแรงเขาอะดีสุดแล้วให้ค่าคำปรึกษาไปเลยอาจจะ 2,000 ขยับขึ้นมา คุณลงทุนเนี่ย10,000เนี่ย แต่ได้ข้อเท็จจริง ได้คำแนะนำโทษนะได้คำแนะนำทางข้อกฎหมายและแนวทางการต่อสู้คดีจากทนายความ5คนเนี่ย คุณเชื่อเลยไหมไม่ต้องเชื่ออีก ไปปรึกษาอัยการสคชเนี่ยถามว่ามีที่ให้คำปรึกษาแต่เขาไม่ชี้หรอกครับว่าใครผิดใครถูกแต่เขาจะแนะนำด้านกฎหมาย ข้อกฎหมายคุณละเอียดเลย ถ้าคุณมีญาติพี่น้องเป็นตุลาการพิพากษาก็ปรึกษาอีกเขาไม่ห้ามหรอกครับ ปรึกษาใครก็ได้แต่เราอย่าเพิ่งฟันธงเราวิเคราะห์ การให้คำแนะนำของทนายความแต่ละคนก่อน ว่าคนนี้แนะนำยังไงบุคลิกท่าทาง นะฮะและก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ไหม ถ้าหากทนายคนดังกล่าว สามารถรวบรวมข้อเท็จจริง เบื้องต้นแล้วก็ให้คำแนะนำในทางที่ถูกต้อง คุณก็จ้างเขา การว่าจ้างทนายความเราก็ทำสัญญาจ้าง ไปที่สำนักงานเลยตกลงจ้างกันเท่าไหร่ ทนายต้องทำอะไรให้ฉันบ้าง1 2 3 4 5และถามทนายว่าฉันต้องช่วยทนายยังไงบ้างในฐานะเป็นผู้ต้องหาและเป็นพยานเอาหลักฐานอะไรมา การต่อสู้คดีต้องมีการประชุมคดีแบบไหน นะฮะก่อนเบิกความต้องมีการซักซ้อมอะไรไงเอาให้ละเอียด นี่คือหลักพี่น้องครับ ถ้าหากเราอยู่ในสังคมเราเข้าใจหลักเราอย่าใจร้อน เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยชอบปรึกษาทนายก็เชื่อทนายเลยถามว่าไม่ใช่ผมว่าทนายไม่ดีนะฮะ แต่ต้องการให้คุณกลั่นกรองทนาย หาทนายที่มีความเชี่ยวชาญทนายแต่ละคนนั้นมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่ละคนบางคนเนี่ยอยู่นอกศาลอาจจะพูดเก่งพูดจาฉะฉานแต่เวลาไปอยู่ในศาลนั้น คือการซักค้าน พยานการนำสืบ พยานหลักฐานของตัวเองต่อศาลนั้นมีความเชี่ยวชาญขนาดไหน นะฮะถ้าเป็นฝ่ายโจทก์ก็ต้องนำสืบพยานหลักฐานสืบตามคำฟ้องตัวเองจากอันดับเบื้องต้นนะฮะจนถึงอันดับสุดท้ายให้เป็นขั้นเป็นตอน การซักความเหมือนกัน ว่าทนายซักความเป็นขั้นเป็นตอนไหมไม่ใช่ซักไปซักมาโยงไปโยงมามั่วไปหมดเนี่ยมันไม่ได้ คือเราก็ต้องศึกษา ความเป็นมาของทนายคนดังกล่าวนั้นว่าเขามีความเชี่ยวชาญขนาดไหน บางคนเนี่ยเป็นตำรวจไม่ใช่ทนายความอาจจะมีความเชี่ยวชาญในการสอบสวน และการตั้งรูปคดี ประเด็นสำคัญในการต่อสู้คดีของ ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยคือการตั้งรูปคดีการวางรูปคดีสำคัญที่สุด การจะฟ้องร้องเราตั้งรูปคดีรูปเรื่องว่าจะฟ้องแบบไหนถึงจะชนะ มีข้อเท็จจริงและเข้าข้อกฎหมายบทบัญญัติมาตราไหน นะฮะและให้ศาลตัดสินได้ ศาลมีหน้าที่ ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่คุณนำเสนอไปและศาลมีหน้าที่นำบทบัญญัติของกฎหมายคือข้อกฎหมายมาเทียบเคียงและตัดสิน ถ้าคุณเข้าใจว่ามันผิดแต่ไม่มีบทบัญญัติกฎหมายบัญญัติไว้ว่า เป็นความผิดศาลก็ตัดสินไม่ได้เอาความรู้สึกมาตัดสินไม่ได้เห็นไหมฮะเพราะเช่นเดียวกันดังนั้นการที่จะเป็นทนายฝ่ายจำเลย ข้อเท็จจริงที่ฝ่ายกล่าวหานั้น มันมั่นเหมาะเพียงพอมันมีหลักฐานเพียงพอ ว่าคนของเราไปฆ่าร่วมฆ่าเขาไหม และคุณมีหลักฐานอะไรที่จะไปหักล้างเขา เมื่อในกอไก่มายืนยันแล้วผมจำได้ นะไอ้นี่แหละ เป็นคนร้องบอกว่าตีมันเลยตีมันเลย นะฮะที่นั่นคือประจักษ์พยานก็ต้องไปตรวจดูประจักษ์พยานมีกี่ปาก ที่เห็นคนของเราเนี่ยไปร้องบอกว่าตีมันเลยตีมันเลย จุดเกิดเหตุ เป็นวัน ประเพณีประจำปี มีหมอลำซิ่ง คนก็แน่นอนครับชอบดูหมอลำซิ่งร้องเพลงกินเหล้าเมายาจะมีเพียงคนเดียวหรือเห็น ทำไมคนมาดูงานเนี่ยเป็น10 20 30 50คนดูหมอลำซิ่งมันต้องเป็น100 200คนทำไมมีประจักษ์พยานเพียงคนเดียวเห็นน่ะ แน่มันเกิดพิรุธแล้วต้องตรวจดู อ้าวแล้วคนอื่นเห็นไหม นอกจากคุณเห็นประจักษ์พยานคนนี้แล้ว เห็นคนอื่นอีกไหม คุณอ้างมาสิว่าคุณไปกับใครคุณลองอ้างมาสิว่านอกจากคุณเห็นจำเลยผมเนี่ย ลองบอกให้ เพื่อนมันไอ้โชคมึงฟาดเลยมึงตีเลย คุณมองไปเนี่ยนอกจาก เห็น ตัวจำเลยร้องบอกแล้วก็เห็นไอ้คนใช้ไม้ตีเนี่ยที่มันหลบหนีไป คุณเห็นคนอื่นอีกไหม ก็ต้องซักไปหาไปพยานถามว่าหนึ่งเราต้องดูให้ละเอียด นะเมื่อตัวจำเลยเราบอกว่าไม่กระทำเราจะเพิ่งเชื่อจำเลยนะฮะเป็นทนาย อันนี้เราบอกว่าเราแนะนำเฉพาะคนที่ถูกกระทำ หรือผู้ถูกกระทำก็คือถูกกล่าวหา สำคัญที่สุดคือตัวผู้ถูกกระทำเองว่าคุณต้องสาบานนะ ถ้าหากผมสู้คดีให้คุณได้ ไม่ใช่ว่าชนะ 100% ทนายไม่พูดหรอกครับ แต่ข้อเท็จจริงที่คุณเล่ามาผมต้องเชื่อคุณ ต้องบอกว่าเชื่อนะฮะ จะบอกว่าผมไม่เชื่อคุณหรอกแล้วใครจะมาจ้างทนายนะฮะถูกไหมฮะผมเชื่อคุณเพราะผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ ส่วนจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่ความเป็นจริงคุณรู้ดีที่สุด ถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ทำความผิดคุณก็ต้องหาหลักฐานมาหักล้าง นะเราก็ดูจากความมีพิรุธ ของฝ่ายกล่าวหาก่อน ฝ่ายกล่าวหามีพิรุธไหม เราต้องดู การคัดเอกสารมันก็เป็นไปตามปวินะครับหลังจากถูกฟ้องถูกร้องเป็นจำเลยแล้วนะฝ่ายที่เป็นฝ่ายกล่าวอ้างแต่ละฝ่ายก็สามารถคัดเอกสารได้ ทุกวันนี้การตรวจพยานหลักฐานในวันต่อสู้คดีเนี่ยนะครับ เขาก็ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเอาหลักฐานมาแสดงต่อกันเปิดเผยต่อกันเลยว่าฝ่ายคุณมีพยานกี่ปาก นะมีใครบ้างประจักษ์พยานมีกี่ปาก พยานแวดล้อมนะผู้เชี่ยวชาญมีใครบ้างไอ้ฝ่ายเราเนี่ยมีใครบ้าง นะไอ้จำเลยเนี่ยได้เปรียบแล้วเราอ้างทีหลังก็ได้แต่ถ้าเรามีอะไรก็บอกศาลเลยว่าคุณสู้คดีเพราะอะไร นะฮะคุณใช้ บทบัญญัติในมาตราไหนหรือคุณใช้อ้างฐานไหนในการสู้คดี ถ้าศาลบอกว่าผมสู้คดีผมไม่อยู่ที่เกิดเหตุอ๋อคุณอ้างฐานที่อยู่ ประเด็นสำคัญนั้นคือคุณต้องหาพยานหลักฐานที่ว่าคุณไม่อยู่ที่เกิดเหตุมาหักล้างแค่นั้น ถ้าคุณมี สัญญาการใช้โทรศัพท์ คุณมีกล้องวงจรปิด มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องที่หักล้างได้คุณก็เอามาหักถามหักล้าง เอามาคัดค้านฝ่ายผู้กล่าวหาไอ้ฝ่ายกล่าวหาถ้าเบิกความเท็จก็มีความผิด หลักอยู่แค่นี้พี่น้องประชาชนครับคือผมออกมาพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าผมเป็นทนายความที่เก่งหรือมีความเชี่ยวชาญ แต่ผมพูดตามหลักการแห่งกฎหมายหลักการในการต่อสู้คดี การที่เราจะรอดพ้นจากข้อกล่าวหาได้นั้นเราก็ต้องหนึ่งบริสุทธิ์ สองนะครับเรามีพยานหลักฐาน หลายคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ไม่มีพยานหลักฐานติดคุกมีไหมมี เยอะแยะเลย ถูกกลั่นแกล้งทุกวันนี้จะมีการแกล้งกันกลั่นแกล้งกันยังมีอยู่ไม่มี แต่ไม่ใช่ว่าทุกคดี แต่ คนที่ถูกดำเนินคดีตกเป็นจำเลยเรา ต้องละเอียดรอบคอบหนึ่ง เราต้องเรียนรู้ ในการต่อสู้คดีทุกวันมันง่าย นะ search เข้าไปใน Google หลักการต่อสู้คดีอาญามันขึ้นมาเลย อ่านดิครับ ไม่ต้องไปเชื่อทนายหรอกบางทีทนายยังไม่ได้อ่านเลย คุณเข้าไปอ่านเลย นะผมนี่พูดเรื่องการต่อสู้คดีอาญาของจำเลยเนี่ยใน YouTube เนี่ยเยอะอ่านเป็นฟังดูก็ได้ฟังไม่ต้องเชื่อผมนะ ถ้าเชื่อผมคุณเชื่อคุณง่าย คุณจะเพิ่งเชื่อ คุณก็อ๋อบุญถาวรพูดมาแนวนี้ก็ลองไปฟังอาจารย์มหาวิทยาลัยดังๆที่มาสอนที่มาให้คำแนะนำการต่อสู้คดีแล้วก็เอามาเทียบเคียง เราก็จะได้ความรู้ ในการที่ต่อสู้คดี การซักค้านการถามค้านมันมีหมดถ้อยคำจะถามยังไง การเป็นทนายจำเลยจะถามค้านยังไงให้ชนะคดี นะมีหมดนะดังนั้นที่มาพูดวันนี้ถ้าเราไม่ทำความผิด เราตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา ตกเป็นผู้ต้องหา ถ้าหากเราไม่รับความเป็นธรรมในการสอบสวนในการดำเนินคดีต้องร้องขอความเป็นธรรม เมื่อกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาเปิดรับอยู่แล้ว ร้องนะครับ หลักฐานต่างๆที่เราปกป้องสิทธิตัวเองนั่นแหละจะเป็นตัวสำคัญ ในการที่จะไปอ้างส่งต่อศาล นะฮะ คุณบอกคุณไม่ผิดถูกต้องครับ ผมให้การตามนี้ และผมไม่ได้ความเป็นธรรมในการสอบสวนผมก็อ้าง1 2 3 4 5ยื่นเลยครับร้องไปทุกหน่วยงานเลย ที่คุณเห็นว่าสามารถปกป้องสิทธิ์คุณได้ ร้องไปนายกรัฐมนตรีก็ร้องได้ ในฐานะคุณผู้กำกับดูแลตำรวจ สอบสวนไม่ละเอียดรอบคอบในประเด็นไหนต้องเขียนให้ละเอียดนะครับไม่ใช่ไปกล่าวหาคนมาทำงานความผิดไปลอยๆนะ การร้องต้องมีเหตุผล ผมถึงบอกว่าวันนี้อยากไปที่ตำรวจ คือเรื่องของการสอบสวนเนี่ยมันสอบสวนไม่ละเอียด บางทีคนที่กระทำความผิด ทำให้คดีสำคัญเนี่ย ก็ทำให้ ผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ทำผิดจริง หลุดคดีเยอะมาก เพราะความ มีงานเยอะ แล้วก็บุคลากร มาสอบสวนนี่น้อย ก็ไม่มีเวลาในการทำสำนวนคดีที่ละเอียด เห็นใจนะฮะ ผมก็เข้าใจทาง พนักงานสอบสวนแล้วก็เข้าใจการทำงานแต่หลักๆคือในฐานะที่เราเป็น ผู้ถูกกล่าวหาที่ผมพูดคลิปวันนี้ก็ เราต้องละเอียดรอบคอบสุขุม และก็ สำคัญที่สุดนะครับ ถามตัวเองว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์จริงไหม พี่น้องครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเมื่อคืนนี้ผมรับโทรศัพท์จาก ประชาชนมาขอคำปรึกษาผมให้คำปรึกษาไปตามแนวทาง ที่ กฎหมายบัญญัติไว้และหลักการในการต่อสู้คดี ส่วนจะให้ คำแนะนำโดยละเอียดนั้นไม่สามารถที่จะบอกได้ถ้าหากฟังคลิปวันนี้หรือไปตามดูคลิปผม ในหลายคลิปที่พูดหลักการการต่อสู้คดีอาญาและท่านจะเข้าใจแต่ไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมท่านวิเคราะห์และสังเคราะห์นะในคลิปผมว่าเป็นจริงหรือไม่อย่างไร พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกร คนขับสามล้อถีบสามล้อถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดี เราก็เป็นคนดีของชาติบ้านเมืองตัวเราดีที่สุดพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบุญโชติสวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา